อย่างนี้เรียกว่าเสื้อยัน นี้ มีทั้งหมด3ตัว ด้านหน้า มีทั้งหน้าหลังค่ะ วีรชนค่ายบางระจัน อันถ้าเป็นด้านอีกด้านหนึ่งก็เป็นพระอาจารย์ธรรมโชติ นี้เสื้อยัน แต่ถ้าอย่างนี้เรียกว่า ผ้ายัน มีจำนวนมากเลย ที่เรียบได้อย่างนี้เพราะว่า ประมวลม้วนให้แน่นแล้วก็มัดไว้ มันจะเรียบตอนมาใหม่ๆก็ ยับยุยี่เลย ผืนเล็กๆก็มี นี่ผืนเล็กผืนนี้ดีนี่พระพุทธไตรรัตนายกหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงกรุงเก่า อันนี้ผ้ายัน คลองขวางนี่เอง ออกปี43ผืนนี้จะใหญ่หน่อย วัดบ้านลาด ปี40อันนี้ บอกว่าเป็นผ้ายันครอบจักรวาลเมตตามหานิยม หลวงพ่อทัน ติสวโรอายุ76ปีอันนี้เป็นผ้ายันของจังหวัดสุรินทร์ นี่ ผ้ายันองค์จตุคามรามเทพ หลวงพ่อทันก็มีอีกผืนหนึ่ง ผ้ายันที่ฮิตกันที่สุดก็คือ ผ้ายันของ อันเนี้ย ท้าวเวสสุวรรณ แต่ผืนนี้ออกที่วัดศาลพันท้ายนรสิงห์ อยู่ จังหวัดสมุทรสาคร นี่พระ ศิวลีมหาลาภ อันนี้มีอยู่2ผืนเป็น ที่ระลึกหลวงพ่อวัดไร่ขิง ไอ้ระลึกตัวนี้ก็ ใช้แบบ ภาษาโบราณเลย ระลึก แต่ออกปี57นะเป็นผ้า ไม่ได้เก่ามาก ในวงการนี้เขานิยม เล่นของเก่าๆยิ่งเก่ายิ่งแพงแต่ บางทีเก่ามันคู่กับความสกปรก มันบางครั้งได้มาก็ไม่ไหวเหมือนกัน สกปรกมาก อันนี้สะอาดและ ผ้าเหล่านี้ อันนี้ออกปี56วัดป่าเนินหานอยู่จังหวัดลพบุรี ผืนสุดท้ายที่จะแนะนำก็คือเป็นผ้ายัน ปางหน้า ใช้คำว่าหน้าปกนาคราชเจ็ดเศียร หน้าปกนาคราชเจ็ดเศียร มีเป็นพระพุทธศรีรัตน ชัยมงคล เจ็ดเศียรจริงๆด้วย อันนี้ก็ลพบุรีในชุดนี้ได้ผ้ายันจากลพบุรีหลาย หลายผืนเลย